สวัสดีครับ ช่วงนี้เราก็จะมาดูการเข้าใช้แอปธนาคาร เราจะเข้าใช้แอปธนาคารกรุงเทพนะครับ อันดับแรกก็ ต้องโหลด ธนาคารกรุงเทพหรือบัวหลวงมานะครับ ต้องโหลดด้วยซิมที่ทางธนาคารรู้จักนะครับ อันนี้ ตอนนี้ใช้อินเทอร์เน็ตซิม ของ TOT Mobile ธนาคารไม่รู้จักครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น True นะครับ การโหลดแอปเข้ามาก็เหมือนกันนะครับ ก่อนเปิด Play Store ต้องใช้อินเทอร์เน็ตซิมในเครื่อง และต้องเป็นซิมที่ทางธนาคารรู้จักเบอร์เท่านั้นนะครับ เมื่อโหลดแอปมาได้แล้ว ตรงนี้จะเขียนว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ อันนี้เราใช้ภาษาไทยนะครับ เราไม่ได้เปิดบัญชีนะครับ เพราะเรามีบัญชีอยู่แล้ว กดเริ่มต้นใช้งาน บัญชีเงินฝาก เลขบัญชี เมื่อใส่เลขบัญชีธนาคารและบัตรประจำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดตกลงก็จะมาหน้านี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ จนกว่าจะมีคำว่ายอมรับ ตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงนี้ยังเป็นสีจางอยู่ เมื่อเราเลื่อนสุดแล้วก็จะกดคำว่ายอมรับได้นะครับ ตรงแถบสีน้ำเงินนี้ เนื่องจากเราเปิดบัญชีแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลเรายืนยัน เพราะนี่เราเพียงแค่เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องเท่านั้น ดู OTP นะครับ โดยเข้าไปที่ข้อความ มาแล้ว OTP รหัสผ่านครั้งเดียว 355884 ต่อไปก็ยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า แสงต้องพอนะครับ ก็ อนุญาตให้บัวหลวงถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหม ก็กดว่าขณะใช้แอป กดต่อไป กดต่อ บางใบหน้าที่ก่อนยิ้มให้เห็นฟัน พริบตา3 ครั้งช้าๆ ปรากฏว่าผ่านนะครับ หลังจากระบบแจ้งว่าเราลงทะเบียนด้วย โทรศัพท์เครื่องไหนแล้ว ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ เมื่อเราติ๊กแล้ว เลือกลบอีกศูนย์เครื่องก็คือเลือกลบเครื่องเก่า ลบอุปกรณ์ที่เลือก ลบอุปกรณ์ที่เลือก ยืนยัน ทีนี้ก็ระบุรหัสผ่านที่เราเคยใช้ เราใส่รหัสว่าอะไรเราก็ใส่ไปรหัสเดิมนั่นแหละ เมื่อใส่ไปแล้ว ดำเนินการเรียบร้อย กดต่อไปนะครับ กดต่อไปกดตกลง ก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาใช้งานได้แล้ว กดคำว่าบัญชีดูซิโอเคครับ ทั้งสองบัญชีก็มีเงิน1 บาทบ้าง0 บาท 93 สตางค์บ้าง ก็ ธนาคารกรุงเทพก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับ วิธีเข้าใช้แอปธนาคารกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ ของธนาคารกรุงเทพ ทำได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ